บ้าจริง
จัดเซตมาให้
โอ้ย
ครบรอบหกปี
โอ้ย Happy Anniversary
พร้อมกับช่อดอกไม้ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์พิเศษนะ
โอ้ย เกตพิเศษเหรอ
สามารถขอลูกโป่งได้ด้วย แต่คิดว่า
สวัสดีค่ะ พบกับเราใน Zeazap Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ เรามากันที่หัวหินจ้า เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า สองวันหนึ่งคืนในหัวหินเราไปที่ไหนกันบ้างนะคะ
ทริปทริปครบรอบวันแต่งงาน
เป็น ทริปที่แบบพิเศษแล้วก็สำคัญนะคะ เพราะว่าครบรอบวันแต่งงานของเราค่ะ <laughs> ก็ ครบหกปีแล้วนะคะทุกคน และก็เป็นทริปหนีลูกเที่ยวจ้า
ร้องไห้
ตอนนี้น่าจะร้องไห้คิ้วโป่งอยู่บ้านนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวซื้อขนมไปฝากนะ
ไปดาว ทางลงสี่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพักพูลวิลล่ากันนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่าสวยแค่ไหนนะ เดี๋ยวตอนนี้ไปร้านอาหารกันก่อนจ้า กำลังเดินเข้ามาแล้วนะคะ ความประตูนี่ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นแนวแบบ เหมือนอยู่ในวังอะ แต่ว่าเราต้องนั่งติดทะเลแน่ๆ คิดว่า <laughs> คนเยอะเหมือนกันนะคะ วันเสาร์ คนค่ะ เรานั่งตรงนี้กันเลยนะ นี่ค่ะบรรยากาศชายทะเล ริมน้ำแบบนี้เลย นี่ สุดโรแมนติกในวันครบรอบของเรา น้ำมาแล้ว ซันอะไรสวิสวิสสักอย่างหนึ่ง
มีสตรอเบอรี่
มีสตรอเบอรี่กีวีอะไรเพียบเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
ก็น้ำแอปเปิล
อันนี้เป็น signature เครื่องดื่ม signature เขานะ
ตัวนี้เป็น signature ของเขาชื่อว่า
ชื่อว่า Sun Kiss
Sun Kiss นี่
ใช่ จะประกอบด้วยสตรอเบอรี่
มี สตรอเบอรี่
แล้วก็ pink grapefruit
pink grape
แล้วก็ sparkling ginger ale คือน้ำขิงใช่ปะ
หรอน้ำขิง
เออ ginger ale เป็นเป็นน้ำขิงโซดา
ginger ale แล้วก็น้ำมะนาว
แล้วก็ lime juice
อือหือ รสชาติจะเป็นอย่างไรนี่ ออกเปรี้ยวมากเลย ออกเปรี้ยวนะคะ แบบสดชื่นอะกินแล้ว อุ้ยอยู่ทะเลเลยอย่างนี้ เมนูขุยกุ้งก็มาจ้า บรรยากาศดีนะ กินข้าวริมทะเล แต่คนเยอะนิดนึงนะ สรุปร้านนี้นะคะอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
อร่อยทุกอย่าง เมื่อกี้พอดีมีบัวลอยด้วย
เมื่อกี้ มีบัวลอยถ้วย
แต่ลืมรีวิว
ใช่เราลืมรีวิว
ก็อร่อย
นุ่มแบบอร่อยหวาน
บรรยากาศดีด้วยริมทะเล
ใช่ริมทะเลแนะนำนะคะ ถ้าใครมาที่หัวหินต้องบ้านใกล้วังจ้า ที่ต่อไปนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ซีวิลล่าเป็น
ซีวิลล่า
เป็นพูลวิลล่าแบบ private นะส่วนตัวมาก
ส่วนตัว private มีไม่กี่สิบห้องเองมั้ง
ๆใช่ มีไม่กี่สิบห้องนะ จากร้านบ้านใกล้วังไปอีก สองกิโลเท่านั้น เดี๋ยวไปดูกันจ้า ซี วิลลาหัวหินนะคะ เป็นพูลวิลล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยตอนนี้ เช็คอินก่อนจ้า วันนี้เราพักกันที่วิลล่าสามนะคะ ที่นี่เขาจะมีประมาณสิบวิลล่า คือเป็นแบบส่วนตัวเพราะว่ากำแพงสูงมากดูสิคะทุกคน แล้วก็มีพูลวิลล่าอยู่ข้างในด้วย โซสวีทมากๆจ้า
กำแพงสูงมากเลย
กำแพงสูงมากเลยเห็นไหม ห้องแต่ละห้องก็มีความเป็นส่วนตัวมาก ที่นี่เขาไม่มีห้องอาหารนะคะ เราต้องสั่งอาหารเอง ถึงแล้วห้องของเราวิลล่าสามจ้า ถึงแล้ว
ด้านนอกจะติดถนน
วิลล่าสามของเรา
แต่ว่ากำแพงมีความสูงไม่เป็นส่วนตัวนะ
ตรงนี้ติดถนนนะ ใช่แต่ว่าค่อนข้างเป็นส่วนตัวมาก
ส่วนตัวจริงๆนะ
ๆ ใช่แต่ละ
คือทุกคนอยู่แต่ในวิลล่าของเขา
ทุกคนอยู่แต่ในวิลล่านะจ๊ะ นี่แล้วนี่ก็วิลล่าของเรา
นี่ดูดิ ไม่สามารถปีนได้
กำแพงสูงสูงเวอร์
อยู่ที่นี่จะใส่บิกินี่ใส่ชุดอะไรตามสบายเลย
ตามสบาย
อ่ะเข้ามาดูในห้องกัน
เข้าไปดูในห้องกันค่ะ
นี่เขาจะให้กุญแจแค่อันเดียวนะต่อหนึ่งห้อง
ให้กุญแจ
ดอกเดียว
อันเดียวต่อหนึ่งห้อง
ดอกเดียวดอกเดียว
หอมมากเลย เข้ามาในนี้คือหอมมาก
นี่
แล้วก็ปิดประตูซะ
ครับ ส่วนตัวได้เห็นป่ะ
มีความเป็นส่วนตัวสุดๆ จะลงกรก็ได้นะจ๊ะ
มีที่นั่งเล่น
มีที่นั่งเล่นด้วย เฮ้ย มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะ เดี๋ยวเราเปิดประตูห้องกันเลยจ้า ก็จะมาเจอบานเลื่อนใหญ่ๆแบบนี้
เป็นประตูบานเลื่อนที่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก แล้วก็ ผ้าม่าน
ไม่ต้องรูตรงกลาง
บานเลื่อนมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน living room ก็จะมีโต๊ะแบบได้ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยนะเอาจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นโซฟา
เปิดเข้ามาเป็น living room ก่อนเลย
เปิดเข้ามาเป็น living room ใช่
คือที่เนี่ยเขาจะไม่มีห้องอาหารตอนเช้านะ
ใช่ ที่นี่ไม่มีห้องอาหาร เราต้องสั่ง
เขาจะเอามาเสิร์ฟ
เราต้องสั่งเขาเท่านั้น หรือเราจะเรียก Grab มาเองก็ได้
ใช่เราเราเลือกก่อนเลยว่าตอนเช้าเราจะกินอะไร
ใช
ก็จะมีทั้งโจ๊กข้าวต้มข้าวมันไก่
่ อ่า ประมาณนั้น
แล้วก็
มีโจ๊กข้าวต้ม
มินิบาร์ฟรีทุกอย่าง
อันเนี้ยมินิบาร์ก็ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ
ก็หกฟรี ก็มี
หิวก็กิน
หิวก็มีมาม่า
กินกินได้เลย
มีโจ๊กมีเล
อ่ามีโจ๊กมีเลมีน้ำอัดลม
แล้วก็ น้ำอัดลมในตู้เย็นสี่ขวดน้ำผลไม้
อ่า
น้ำเปล่าสองขวด
นี่เป็น living room เบาๆ
แล้วก็
และ ตรงนี้
นี่คือ ส่วนของ
ว้าวบ้าจริง
จัดเซตมาให้
โอ้ย
ครบรอบหกปี
โอ้ย Happy anniversary
เขาช่อดอกไม้อันนี้เป็นบุฟเฟ่พิเศษนะ
โอ้ย เกตพิเศษเหรอ
สามารถขอลูกโป่งได้ด้วยแต่คิดว่า
บ้าจริง
ถ้าถ้ามีลูกโป่งอ่ะ มันจะเกะกะ
อ๋อ คิดว่าถ้ามีลูกโป่งจะเกะกะ แบบนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
แล้วก็นี่ อ่างอาบน้ำกลางแจ้ง
โอ้ ฝั่งนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำนะจ๊ะอุ้ยตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะคะ
นี่พาไปดูก่อนว่ามันส่วนตัวขนาดไหน
นี่ตรงนี้นะ ส่วนตัวมาก
ดูดูนะดูกำแพง
สูงเวอร์
ดูมุมกำแพง
ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเห็นจ้ะแม่จ๋า
เห็นปะ โรแมนติกเลยอะ
อ่างอาบน้ำด้วยจ้า
คือเป็นวิลล่าที่มีความเป็นส่วนตัวที่สุดเท่าที่เคยพักมาแล้วนะ
ใช่ วิลล่านี้แบบเป็นส่วนตัวมาก
เป็นส่วนตัวที่สุดที่เคยพักมาแล้ว แล้วก็จุดสำคัญอยู่ที่นี่
ว้าว ตรงนี้นะคะเป็นพูลวิลล่าจ้า
เป็นจากุชี่ด้วยนะ
เป็นจากุชิแบบพูลวิลล่า
เปิดยันค่ำดูซะก่อนว่ามันส่วนตัวขนาดไหน
ความเป็นส่วนตัวนะคะ
สูงมากกำแพงสูงมาก
กำแพงสูงไม่มีทางที่ใครจะเห็นได้
บอกได้เลยว่าไม่ บอกได้เลยว่าแถวนี้ไม่มีตึก
<laughs>
คือต่อ
ต้องปีนต้นไม้เท่านั้นถึงจะเห็น
ต่อ ต่อให้คุณแก้ผ้ายังไงอ่ะคนแถวนี้จะไม่มีทางเห็น
<laughs> แก้ค่ะ
ไม่ ไม่มีตึกสูงขึ้น
โอ้
และ ไม่มีใครจะปีนกำแพงได้
ใช่ไม่มีใครจะปีนกำแพงได้ สวยมากเลย
แล้วเรามาดู
ส่วนนี้เป็นห้องน้ำแน่ๆ
ห้องน้ำกันดีกว่า
โอ้ ห้องน้ำก็ใหญ่อยู่จ้า
ห้องน้ำเป็นแนวลึกนะ
เป็นแนวทรงลึกนี่
นี่ โอ้คู่รักมากเลย
โอ้ยอาบน้ำ อยู่ในวงเนี้ย
เห็นปะ
ว้าว
กลิ่นหอมนะ
กลิ่นที่นี่หอมมากเลยนะคะ คือแบบไม่ได้เข้ามาแล้วอับอับเงี้ย คือกลิ่นดีหอมมาก
แล้วก็
โอ้โห โถส้วมนี่
ที่ระบาย
ใหญ่โตมโหฬาร
ที่ระบายทุกข์
<laughs> เฮ้ย
นี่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  อยากขี้ไปดูคู่รักว่ายน้ำไปก็ได้
<laughs> ขี้ไป ขี้ไปดูการว่ายน้ำไปอย่างนี้
ขี้ไปดูคู่รักว่ายน้ำไปก็ได้นะ
ว้าว
ไปด้วย นี่โรแมนติกจริงๆเลยุ
ส ดๆนะคะ
ไปเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกกันนะคะ อ๋อ
เดี๋ยวเอารองเท้าให้
โอ้ นี่น้ำเป็นจากุชชี่ด้วยนะคะ ว่ายเล่นกันไปเลยจ้า อากาศวันนี้ดีมาก จะบอกว่าถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆ กำแพงนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้ เหมาะกับคู่รักจริงๆเลยค่ะ
อ่ะเขาอุตส่าห์มีรองเท้ามาให้ก็ไม่ใส่
<laughs> ขอบคุณค่ะ เราก็ต้องใส่นะคะ
โรแมนติกหรือเปล่าล่ะ
โรแมนติกสุดๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ตอน ตอนเย็นบรรยากาศน่าจะดีนะ
จุ๊บจุ๊บค่ะ
เป็น
โอ้ย
เห็นมาเป็นโรงแรมที่เหมาะสำหรับคู่รักที่จริงนะ
ใช่ ถ่ายรูปสวยด้วยนะ
ไม่ว่าจะเป็นคู่เก่าคู่ใหม่เนี่ย
โอ้ย เขาลอยดอกกุหลาบไปให้เราด้วยค่ะ อาบน้ำแร่แช่น้ำนมกันเลยทีเดียว
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดด้วยนะใช้
อ๋อ ช่วงนี้ลดโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ใช้อะไรนะเราเที่ยวด้วยกันก็ได้
อ๋อ ใช้เราเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะทุกคน ถ้าใครยังเหลือสิทธิ์อยู่เนาะ
ส่วนลดเยอะเหมือนกัน
สวยมากเลยเหมือน
ดูเด็กเป็นจากุชี่ด้วย
อยู่ในนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำเกลือหรือเปล่านะแต่เดี๋ยวจะขึ้นข้อมูลให้แล้วกัน
ไม่รู้คลอรีนหรือน้ำเกลือนะคะ แต่ระดับนี้อาจจะน้ำเกลือก็ได้
ไม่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 มีกลิ่นพอดี น่าจะเป็นน้ำเกลือ
บุ้ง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  ฟินฟินไปเลยจ้า
นี่แล้วก็นี่
ถ่ายรูปตรงนั้นก็ได้
นุ่มนะ
นุ่มไหม อร่อยไหมแชะจากที่พักนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะกลับกรุงเทพกันแล้ว แล้วก็แวะมาที่
บ้าน
บ้านถั่วเย็น บ้านถั่วเย็นก็จะเป็นร้านอาหาร มีทั้งอาหารแล้วก็รู้สึกจะมีสัตว์ด้วยเนาะ มีพวกน้องไก่ น้องเป็ดอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่ มีไก่ซิลกี้
ไก่ซิลกี้แบบ คือเหมาะสำหรับครอบครัวเหมือนกันที่จะพาลูกๆมาที่นี่ได้ เพราะว่ามีเมนูเด็กเมนูผู้ใหญ่แล้วก็มีเอ่อพวกเบเกอรี่ด้วย ก็อยู่ใกล้ๆกับถนนเพชรเกษมเลยนะคะ
อยู่เส้นเลี่ยง
เส้นเลี่ยงเมืองเลี้ยวเข้ามา นิดนึง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ ที่นั่งโซน private นิดนึง แล้วก็มีบ่อบัวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปสั่งอาหารนึกมีน้องเป็ดวิ่งกันใหญ่เลย นี่บ้านถั่วเย็น เพราะที่นี่มีถั่ว เดี๋ยวเราหาที่นั่งกันก่อนจ้ะ นั่งกันในห้องกระจก ก็จะมีโล่งๆนะคะ จะมีแบบนี้ น่ารักมากเลย ตรงนี้เป็นริมบ่อบัวจ้ะ เขาแบบขึ้นชื่อเรื่องถั่วนะคะ มันก็จะมีถั่วปั่น ถั่วเขียวผักรวม แบบนี้นะ น่าลองมาก
อ้าวเราอยาก
ๆ เมนูนี้ก็เป็นเฉาก๊วยถั่วแดงด้วย เรามาถึงบ้านถั่วเย็นเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีท็อปปิ้ง เป็นแม้เราจะสั่งกาแฟแล้วก็สามารถ add topping ถั่วเข้าไปได้นะคะเขาก็จะมีน้ำตาล
นี่แล้วเขาก็จะมีเครื่องปรุงเพิ่ม
เครื่องปรุงเพิ่ม อันนี้สั่งอะไรไปนะคะ
คาปูชิโน่ร้อน
คาปูชิโน่ร้อนนะคะ คุณก็จะสามารถกินกับถั่วได้ด้วย ส่วนอันนี้เราสั่งถั่วปั่นค่ะ ถั่วปั่นรวมนะคะ อิ่มแน่นอนนะกินถั่ว
ต้องปรุงอันไหนเนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้
<laughs> ได้ปรุงเลย เขาอาจจะหวานอยู่แล้วหรือเปล่า
ใส่ไปก่อน
<laughs> นี่หน้าตาน่ารักมาก
ทำดีอ่ะดูดีโอ้ยฟอง
อ๋อฟองนมแบบดีงาม
อืม ฟองนมแบบโหตีขึ้นเลยอ่ะดูดิ
อืม
อืม
หืม
อืม
เข้ม <laughs> ถั่วปั่นของเรานะคะ เป็นถั่วปั่นแบบรวม มีทั้งถั่วเขียว ถั่วแดง เท่าที่เห็นเนี่ย ค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียว อืม
อืม
ดีอ่ะ เหมือนกินแบบ เหมือนกินถั่วต้มที่บ้านเลย
เออเหมือนเหมือนเหมือนถั่วเขียวต้มแต่แต่ดูดีกว่านั้นดิ
อ่าเหมือนกินถั่วเขียว
อืม
ถั่วเขียวต้มของแม่ที่บ้านเลยค่ะ
เหมือนถั่วเขียวต้มน้ำตาลแต่มีความละมุนกว่า
อ่าใช่ อร่อยมากอ่ะ ดีดี แนะนำเลยค่ะ บ้านถั่วเย็นค่ะ ที่นี่มีทั้งไก่ซิลกี้ นี่คือน้องไก่ซิลกี้ ตัวดำเมี่ยมเลย
ไก่ขนฟูเชียว
โน่น ไก่ขนฟูฟ่องมากเลยจ้ะ ขาวกับดำ
มองเห็นทาง
ฝั่งนี้เป็นอะไร ฝั่งนี้เป็นนก เป็นนกเป็นตัวอะไรวะ เป็ดห่านใช่ไหม ก็จะเป็นแบบแนวเกษตรนะคะ ให้เด็กๆมาเล่นดูเป็ดกันเนี่ย มีซุ้มอะไรด้วยเนี่ย นี่ ก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะคะ อ๋อกระต๊อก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 นะ ค่ะกำลังให้อาหารเป็ดอยู่ <laughs> โอ้โห มากันบึมเลยอ่ะ เดินตามมันรู้ด้วยนะเมื่อกี้ โอ้โห มาทั้งเป็ดทั้งไก่ นกเนกอะไรเดี๋ยวเต็มเลย นี่ ให้อาหารได้นะคะ ชุดละสิบบาทเท่านั้น เขาก็จะมีตั้งมาให้ตรงนี้ โอ้โห มา มาทั้งนู่นเป็ดมากลับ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 กันเนี่ย <laughs> ซิลกี้ไม่ได้กินเลย โอ้มันตามป้ามากันใหญ่เลยอะ
เฮ้ย
กลับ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 
ไม่พอเหรอ เดี๋ยวแป๊บ
<laughs>
แป๊บนึงสิ
มากันเต็มแล้วค่ะ มีเป็ดเดินตาม <laughs> เต็มเลย เป็ดเดินตามทั้งฟาร์มนะคะ <laughs> มันมันมองหน้าสลอนเลยอะกลับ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  ใช่นกแย่ง โอ้โห ที่บ้านถั่วเย็นนะยังมีของเล่นนี่ซื้อไปฝากเด็กนะ ไม่รู้จะเล่นเป็นหรือเปล่าที่มันฟืดๆแล้วมันเป็นการบินไปใน <laughs> นี่นะคะสิบบาทเองมีของเล่นวันๆเต็มเลยมีหมากฝรั่งรูปแมวแบบที่เราเคยกินตอนเด็กด้วย ก็มีให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่เนาะ เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ เอาไปให้เด็กเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะแวะเอ่อบ้านขนมหวาน บ้านขนมหม้อแกงแม่ปิ่น
ขนมหม้อแกงแม่ปิ่น
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปแวะกันที่เพชรบุรีจ้า แม่ปิ่นนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองค่ะ ซอยเอ่อถนนมาตยวงศ์นี่ ร้านจะอยู่อย่างเงี้ยเป็นแบบ มองไม่เห็นอีก ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบ
เล็ก
ป้ายร้านเล็กๆ แต่ว่าป้าเขาทำสดใหม่นะคะ ต้องลองมาทานดูนะคะ อยู่ในอำเภอเมือง เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้ว วันนี้ก็จบแล้วนะคะกับทริป สองวันหนึ่งคืน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย